ไหน ทำไมแปลก
หืม
ๆไหนลองเดินใหม่ครับ อุ้ยขาขาดหรือเปล่าครับ
ทำไมไม่มันคือ ไม่อยากให้มันโป๊เลยใส่ขาขาด ใช่
แล้วทำไมไม่ใส่กางเกงทับครับ ใส่กระโปรงก็ต้องใส่กางเกงทับหรือเปล่า
มีด้วยเหรอกัน มันมีกางเกงทับด้วยเหรอครับ
อ้าวไม่มีเหรอครับของผู้หญิง
มันก็มีแต่ว่า
ทำไมไม่ซื้อ แล้วจะมาเดินแบบนี้ได้ไงครับเนี่ยเราต้องใส่กางเกงทับนะ
ซื้อ ทำไมอ่ะ กางเกงทับคืออะไรอ่ะ
อ้าวก็กางเกงที่ใส่กับกระโปรงนะครับ ใช่ไหม
มันมีด้วยเหรอครับ
อ้าวไม่มีเหรอครับปกติมันก็มีไม่ใช่เหรอครับเพราะว่าถ้าเวลาใส่กระโปรงสั้นก็ต้องมีกางเกงทับหรือเปล่า
เนี่ยเรา
ไม่งั้นก็จะโป๊
งั้นเดี๋ยวลองไปดู
เดี๋ยวเอาเงินกู้กยศมาให้ก็ได้ครับผม
อะไรนะ
<laughs>
กู้กยศ
ใช่ครับเดี๋ยวรอสิ้นเดือนก่อนนะครับผม ก็แต่ลืมไปคุณน่าจะรวยอยู่แล้วเพราะว่าคุณเป็นมาเฟียไง ใช่ไหมครับ คงไม่ต้องการ เศษเงินจากหนุ่มโรงงานหรอกใช่ไหมครับ
หนุ่มโรงงาน อะไรครับ
หนุ่มโรงงานเย็บผ้าไงครับ
ทำไมครับ ทำไมอ่ะ
อ้าวก็เป็นลูกมาเฟียก็ต้องมี ธุรกิจมี ผลประโยชน์ที่เคยได้จากแก๊งอือ
ไม่เอาเราชอบคุณทำไม
ฮ่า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 
ไม่สน ทำไมอ่ะ
จริงเหรอครับ
จริงครับ
ชอบตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ชอบตั้งแต่วันที่26
<laughs> เดี๋ยวเดินรอก็ได้นะครับ เดินทันไหมครับสรุป
ทันไหมครับอะไร
ไม่นะครับผม โอเค
วันข้างได้แล้วเนาะ
อะไรนะครับ
วันนี้นั่งข้างๆแล้วได้แล้วเนาะ
ได
ใช่ไห้ม
ได้ เจ้าอย่างงี้ชิปะ
นั่งข้างๆได้หรือยังครับวันนี้
เจ้าอย่างงี้ชิปะ เจ้าอย่างงี้ชิปะ ได้ ได้ ได้เจ้าอย่างงี้ชิปะชิปะอะไรนะครับ
หลับหรือเปล่า หลับหรือเปล่าครับ
มีบ้างครับผมพอดีว่าเลิกงานดึก
พักผ่อนไหม พักผ่อนไหมครับ
ก็ น่าจะดีครับ
งั้นเดี๋ยว
เพราะว่าตอนนี้ <laughs> ตาผมไม่สายตาผมไม่คมเหมือนเดิมแล้วครับผมตอนนี้ตาผมเริ่มตก ทั้งวัน อยู่ไก่จุกทั้งวัน อุ๊ย ไปร้านนู้นไหมครับ
ร้านไหน
ร้านนู้น
ร้านไหนอ่ะ
ร้านซ้ายมือครับ ตรงนู้นน่ะตรงที่เข้าสนามบินครับ
ตรงนู้นใช่ไหม
ขับรถให้มันไม่พอ ป้อนข้าวมันด้วยดูไอ้ตัวร้ายมันขอของขวัญมันเอาไปซื้อชุดโอ้โห สุดยอด ทำไมอยู่ดึกอะครับอ๋อปกติอยู่เวลานี้อยู่แล้วเหรอครับ
ก็อยู่ครับอยู่บ้างบางวัน
อืมอุ้ย สวัสดีนะครับสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดแชร์ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับต่อให้ดึกก็ยังเข้ามานะครับขอโทษด้วยนะครับผมขอโทษที่ทำให้รอนะครับ ขอโทษจริงๆถ้าเที่ยงคืนผมอาจจะหลับได้นะครับผม ถ้าผมหลับขึ้นมาล่ะ ผมยังไม่ได้อาบน้ำเลย ไปอาบน้ำนอนอีก น้องๆงอมมากตอนนี้เอาแล้วแต่ครับผม ใครสนครับตอนนี้ผมไม่สนครับแก๊งเกิ้งแตกไปเลยครับผมสร้างใหม่ได้ครับจะแตกก็แตกไปเลยครับ อ่านนะครับอ่านนะอ่านนะครับอ่านนะครับเดี๋ยวอ่านนะครับอ่าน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  ไม่ เอาอะไร แล้วชีวิต อุ้ยโอเคครับ
เฮ้ย
เราขอไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะครับผม
นะครับ คุณมีเงินใช้ในตัว
โอ้โห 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 อะไรนะครับหูไม่ค่อยได้ยินเลยเมื่อกี้
เลขอะไร
สภาพเราดู
เลขอะไรครับเลขอะไร
มอมแมมขนาดนั้นเลยเหรอ เลข283ครับ อ้าว กินก่อนได้ไงครับ หืม อ้าวแล้วกินแล้วมาทำหน้าอย่างนี้ใส่อีกได้ไง
เอ้า อะไร
มันทำหน้าอย่างนี้ได้ไงแอบกินได้ไงครับ
อืม
หืม
อืมเผลอกดใช้
อ้าว นิสัยไม่ด
อะไร
ี
เอ้า อะไร อะไรอะ
ห้ามแอบดูนะครับ
โอเคครับ
ยืนหลังที่ไม่มีกระจกด้วยตรงนี้
โอเคครับ
ตรงนี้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  เยี่ยม
ไม่เห็น
ถ้าแอบดูจะแจ้งตำรวจจับแล้วแจ้งพ่อด้วยนะครับผมพ่อนายพลด้วย
ครับผม
โดนแน่ เห็นนะครับว่าเอ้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 า อืม จริง อืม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  โอ้ชีวิต ชีวิตมันบัดซบขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย บัตรอย่างเดียวได้ไหม เอ้ยซบอย่างเดียวได้ไหมบัตรไม่ต้อง เอ้ยมีโลโก้อุ้ยมี airdrop ด้วยเหรอ พระเจ้าชีวิตนี้ไม่เคยเห็น airdrop 5 ทุ่มมาก่อนเลย <laughs> จากสตาร์ทาว เกิดอะไรขึ้น พุ่ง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  เปลี่ยนรองเท้า นี่ ชิบชิบ ตึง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  มีคนแอบดูหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ
อ้าววันนี้เปลี่ยนหรือยังครับ
เฮ้ย หล่อจัง
ฮึฮึฮึ ห้ามชมครับผม
อ้าว ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแอบดู
ไม่ได้แอบดู ยังไม่ได้แอบดูเลย
แบตก้อนสุดท้ายของผมผมจะพยายามใช้ถึงที่สุดนะครับผมคุณผู้ชมพี่ๆทุกคนนะครับ ตอนนี้แบตเหลือ20แล้วครับถ้าเปรียบเทียบเป็นแบต iPhone เอ้ยผมรัก TikTok ผมรัก TikTok ครับผมขอโทษครับ ปกตินอนกี่โมงครับ
ครับ ไม่รู้ครับแล้วแต่วันถ้าวันไหนง่วงไวก็ไปไว
อืม โอ้ เฮ้ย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 เป็นไรเนี่ยเฮ้ย เอ้า